ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจกับดรการดีเลียวไพโรจน์
ก็ถือว่ามีความชัดเจนมาแล้วนะคะ คุณ นายกรัฐมนตรี ควบรวมตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย ก็เข้าใจได้ว่าน่าจะมาผลักดันสิ่งที่ได้สัญญากับประชาชนไว้เรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะว่ายังเป็นที่ถกเถียงอยู่ในหลายวงการเลยค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าสำหรับดิฉันรอบตัวเนี่ยก็น่าจะมีคนสองกลุ่มด้วยกัน ซึ่งทิศทางออกมาก็มีความฉงนพอๆกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มทางด้านเทคโนโลยี มีความมีการมองว่าหรือนี่คือจะเป็นกุศโลบายในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับดิจิทัลใหม่ ในอนาคต แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ดี เพราะว่า ขีดความสามารถของเทคโนโลยีในปัจจุบันบล็อกเชนก็ดีการทำ transactions ก็ยังแลดูว่ามีข้อจำกัด ผนวกกับการดำเนินงานการผลักดัน Central Bank Digital Currency ของแบงก์ชาติ หรือแนวคิดที่เรามองเรื่องของ programmable money ที่ทางสิงคโปร์ก็เริ่มมีการออกกฎหมายตรงนี้ใหม่เข้ามา หรือแม้แต่กฎหมายที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น e-money ที่ดูแลโดยแบงก์ชาติ หรือว่า utility tokens พร้อมใช้ที่ดูแลโดยกลต.นะคะ แต่ก็เห็นว่าถ้าพูดถึงกฎหมายในปัจจุบันก็แลดูว่า เงินดิจิทัลนี้เนี่ยไม่แมทช์ ตรงไหนสักอย่าง เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เดาได้ว่าก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายหรือมี exemption บางอย่างเกิดขึ้นในอนาคตถ้าจะต้องมีการผลักดันในเรื่องนี้จริงๆ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งค่ะ ก็คือทางด้าน การสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทางด้านดิจิทัล หรือว่าแนวคิดไปสู่การสร้างบล็อกเชนแห่งชาติด้วยซ้ำไป ส่วนปัจจัยที่สองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่าและใหญ่มากทีเดียว ถ้าพูดถึงพูดถึงนักเศรษฐศาสตร์ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็มองไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ตั้งคำถามค่ะ ว่าสิ่งนี้ที่เรากำลังจะลงเงินไปมหาศาลนั้นเนี่ยจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ นโยบายประชานิยมแบบนี้การแจกเงินในลักษณะนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะดิฉันถือว่าเป็นนโยบาย signature ของพรรคเพื่อไทยมาหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้ามาดูการวิเคราะห์จากนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำดิฉันขออนุญาตอ้างอิงบทความของคุณณัฐเหลืองนรมิตชัยนะคะ จากเว็บไซต์ The Standard น่าสนใจค่ะ คือเงินดิจิทัลที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้เข้าใจเป็นในสไตล์การเลี่ยงบาลี คือให้เข้าใจไปเองว่า เราสามารถสร้างเงินได้จากอากาศ แล้วก็มาอยู่ในรูปดิจิทัล เข้าไปอยู่ในมือประชาชน แล้วก็นำไปใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องกู้เงินใดๆ เพื่อที่จะหลบเลี่ยงข้อจำกัดวินัยทางการคลังค่ะ บทความนี้บอกว่าเรื่องนี้ก็เลยดูไม่ต่างกับแนวคิด Helicopter Money ของ Milton Friedman ในหนังสือ The Optimum Quantity of Money นะคะ ซึ่ง พูดถึงข้อถกเถียงที่จะแก้ปัญหาเงินฝืดด้วยการเงินไปโปรยผ่านเฮลิคอปเตอร์นี่แหละ แต่เราเนี่ยแหละค่ะกำลังคิดอยากจะทำในสภาวะเงินเฟ้ออยู่ณปัจจุบัน เงินตรงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเป็นเงินที่เสกขึ้นมา และคิดว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้โดยไม่มีผลกระทบหรือภาระตามมา แต่จริงๆแล้วผลกระทบที่กำลังตามมานั้นเนี่ยมีมากมายและก็ยังไม่ได้มีการถกเถียงและวิเคราะห์หารือกันจริงจังด้วยซ้ำไป หรือมามองสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะหรือว่าวิถีการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะคุณผู้ฟัง ปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นผู้จัดพิมพ์ธนบัตรของเราอยู่แล้วส่วนกรมธนารักษ์ภายใต้กระทรวงการคลังก็เป็นผู้ออกเหรียญกษาปณ์เมื่อเงินสดหมุนเวียนที่อยู่ตามนิยามของเงินเนี่ยก็หมายถึงว่าแคปรวมกันแล้วประมาณสามล้านล้านบาท โดยธนบัตรที่ออกต้องมีเงินสำรองหนุนหลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ฟังคะดิฉันให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราทำ FinTech e-money utility tokens เหล่านี้ก็จะต้องมีการใส่ asset หนุนหลังไว้ในมูลค่าที่เท่ากันทั้งสิ้นนะคะคือดิฉันยังมองภาพไม่ออกกับการที่จะเก็บเงินจากอากาศถ้าเราไม่เข้าไปสู่คริปโตเคอเรนซีโดยสมบูรณ์เราใช้กลไกตลาดข้างนอกนะ drive ราคาโทเค็นนี้ขึ้นไปแล้วก็ cash out ออกมาดิฉันมองไม่เห็นภาพเลยค่ะว่าเราจะเอาเงินนั้นไปแจกโดยที่ไม่เสียวินัยทางการคลังนั้นได้อย่างไร มีการพูดถึงตัวเลขณปัจจุบันค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไทยเองแล้วก็มีการคุ้นเคยกับโครงการเงินช่วยเหลือต่างๆโดยเฉพาะช่วงที่เราประสบปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะเงินก้อนใหญ่ๆที่ลงไปช่วยเหลือประชาชนโดยตรงที่ผ่านการอย่างเช่นแจกอุดหนุน โครงการเราไม่ทิ้งกันก็ที่เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนที่ เราชนะการโอนเข้าบัญชีอิเล็กทรอนิกส์เป๋าตังอะไรต่างๆหรือโครงการอย่างคนละครึ่งหรือว่าเที่ยวด้วยกันก็เป็นการใช้จ่ายผ่านเป๋าตังแล้วก็เงินชดเชยจะถูกโอนโดยตรงกับทางร้านค้านะคะ ซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ไปแตะต้องกับกระบวนการการสร้างเม็ดเงินแต่เป็นการให้การสนับสนุนประชาชนโดยตรงและใช้เงินกู้ผ่านพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทและห้าแสนล้านบาทค่ะส่วนหนึ่งค่ะมาใช้ในแง่ของการเยียวยาจากการกระทบมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้รัฐบาลเองเนี่ยต้องเพิ่มหนี้สินต่อ จี ดี พี จากประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มีภาระดอกเบี้ยเงินกู้มากกว่า สองแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว แต่ในภาวะตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยไม่หดตัวจนภาคธุรกิจนั้นเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ก็คือว่าง่ายๆป้องกันการล้มคลืนลงมาของภาคธุรกิจนั่นเองค่ะเพื่อที่ว่ามีประชาชนนั้นเนี่ยเข้าไปใช้จ่ายแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนให้เกิดความลำบากไปมากไปกว่านั้น คุณผู้ฟังคะจริงอยู่ค่ะว่าเศรษฐกิจนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะที่ดีมากนักและในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะหนี้ครัวเรือนก็อยู่ในระดับสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประชาชนส่วนหนึ่งค่ะก็ยังอยากที่จะได้รับความช่วยเหลืออันนี้เราเข้าใจได้ดี ประเด็นถัดมาที่ทำให้ มีความข้อกังวลอย่างมากค่ะว่าสถานการณ์ณโควิดตอนนั้นกับสถานสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเพราะว่าเศรษฐกิจนั้นเนี่ยของในประเทศนะคะกำลังอยู่ในภาวะที่ฟื้นตัวขึ้นอย่างช้าๆซึ่งว่าง่ายๆก็มีความจำเป็นน้อยลงไปกว่าเดิมมากและประกอบกับรัฐบาลเองก็มีงบประมาณขาดดุลต่อเอ่อเอ่อต่อเนื่องกันมาหลายปีที่ผ่านมาถ้าหากจะก่อหนี้มากถึง ห้าจุดห้า แสนล้านบาทก็จะถือว่าเป็นหนี้ที่ต้องก่อใหม่จำนวนมากซึ่งจำนวนนี้เนี่ยมากถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณปกติด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราต้องเป็นกังวลก็คือสถานการณ์ของเสถียรภาพทางการเงินการคลัง ประเด็นที่สองที่นักเศรษฐศาสตร์พูดถึงกันเยอะก็คือในเรื่องของ multiplier effect หรือตัวทวีคูณนั่นเองค่ะว่าจะมีการทวีคูณขึ้นไปที่มีการที่มีทฤษฎีว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลจะทำให้ จี ดี พี เติบโตมากขึ้นกว่าการจ่ายเงินลงไปนะคะดิฉันนึกถึงโฆษณาตอนเด็กๆอะไรนะเงินกำลังหมุนไปหมุนไปคุณผู้ฟังเกิดทันดิฉันไหมแต่ว่ามาดูกรณีนี้เนี่ย ความที่มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนโยบายนี้จะมีตัวคูณที่เคยถูกประเมินว่าหกเท่านะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ลดลงมา สองจุดเจ็ด เท่าเท่านั้นเอง เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ฟัง แต่เอกสารวิชาการของสำนักงบประมาณรัฐสภาก็ได้ทบทวนวิธีการวิเคราะห์จากหลากหลายหน่วยงานนะคะ แล้วก็สรุปว่าตัวทวีคูณหรือตัวคูณในบริบทของประเทศไทยนั้นเนี่ยมีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าสี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ดหนึ่ง เท่านั้นเองค่ะ ประกอบกับกระบวนการนี้เนี่ยยัง ไม่ได้มีการตัดในเรื่องค่าตัวทวีคูณที่มีเงื่อนไขอื่นๆต่างๆ เช่น ระยะทางก็ดี ปัญหาที่จะทำเทคโนโลยีตรงนี้ออกมาทันไหม การที่ลดทุ่มทุนลงไปกับการสร้างแพลตฟอร์ม หรือว่าการ onboard ร้านค้า เอาทำไปทำมาตัวทวีคูณตรงนี้เนี่ยก็น่าจะต่ำลงไปอีก ต่ำมากจนกระทั่งต้องถามกันตัวเองว่าแล้วจะทำไปทำไมค่ะ